ณ เมืองสามอ่าว จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้เรามาถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ประมาณ 6 โมงเย็นแล้ว ประจวบคีรีขันธ์เราเคยมาถ่ายกันแล้วใน EP ที่ 47 นะครับ วันนี้เราจะมาซ้ำที่นี่อีกครั้ง เริ่มกันด้วยมื้อเย็นของวันนี้เลยดีกว่า วันนี้เราจะกินสตรีทฟู้ดกันเป็นมื้อเย็น บริเวณนี้เรียกถนนคนเดินประจวบนะครับ ที่นี่ก็เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คหนึ่งของจังหวัดประจวบ วันหยุดนักขัตฤกษ์วันหยุดเสาร์อาทิตย์ จะมีของขายให้เราหลากหลายกว่านี้นะครับ วันนี้เป็นวันธรรมดาของขายก็จะมีไม่ค่อยมาก แต่ก็มีให้เราเลือก อาหารที่นี่รสชาติดีแล้วราคาไม่แพงนะครับ อยากกินอะไรก็ตามใจเลย จากนั้นก็หาทำเลสวยๆ นั่งกินข้าว นั่งดื่ม แล้วก็นั่งตกปลาเป็นการพักผ่อนของเรา เราตกปลากันบริเวณอ่าวประจวบเลยจากถนนคนเดินมาหน่อยนึง บริเวณนี้เราเคยมาตกปลากันแล้ว
ผ้าโคตรสวยเลยจะได้ปลาป่าวะ
จุดตกปลาของที่นี่มีบริเวณหลากหลายมาก เพื่อนๆที่มาหาทำเลกันตามใจชอบได้เลยนะครับ ลงเบ็ดไม่นาน ปลาตัวแรกก็มาทักทายเราเลยครับ มาดูซิว่าตัวนี้เป็นปลาอะไร มาแล้วครับ โอ้ นี่ครับปลาจวดครับ ใสสวยด้วยครับ เหยื่อที่เราใช้นี้เป็นกุ้งตายนะครับ มาดูตัวต่อไปกันเลย ตัวนี้เป็นปลากดนะครับ ปลากดทะเล ปลาที่ได้มาก็จะประมาณนี้นะครับ ตกเอาพอเป็นบาปเป็นกรรมก็พอ
ปลาน้อย
ตกแล้วเราก็ปล่อย ไฮไลท์ของเราอยู่นี่ครับ ห้องพักที่นี่เป็นของอุทยานนะครับ ผ้าปูที่นอน หมอน ผ้าห่ม ผ้าขนหนู ใช้เกรด A ของโรงแรมอย่างดีเลยครับ มากัน 3 คน มีที่นอนทั้งหมด 6 ที่ เป็นเครื่องปรับอากาศ 4 ที่ ส่วนภายนอก จะเป็นแบบพัดลมอีก 2 ที่ ภายในมีตู้เย็น มีน้ำดื่มให้เราครบๆเลยครับ มีกาต้มน้ำร้อน มีกาแฟพร้อมกับแก้วให้เรา มาเที่ยวก็อุดหนุนที่พักของทางอุทยานก็ดีเหมือนกันนะครับ ได้ราคาไม่แพงด้วย ส่วนห้องน้ำสะอาดสะอ้านเป็นอย่างดีครับ ไม่มีกลิ่นอับ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องพักเราทั้งหมดนี้ราคาแค่ 1,000 บาทเองนะครับ มากัน 3 คน หารกันคนละไม่กี่บาท ถือว่าคุ้มมาก Wi-Fi ก็มีด้วย เสร็จแล้วเราก็นอนครับ
ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้
รุ่งเช้าอันแสนสดชื่น มาดูบรรยากาศภายนอกของที่พักเรานะครับ ที่พักเราอยู่บนหน้าผาเลย มองเห็นทะเลสวยงาม อากาศดีมาก เพื่อนๆที่จะเข้ามาพักสามารถจองกับทางอุทยานโดยตรงได้เลย ที่พักโซนนี้มีแค่ประมาณ 4-5 หลังเองนะครับ ส่วนอีกโซนหนึ่งจะเป็นโซนกลางเต็นท์ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน รถยนต์สามารถเดินทางมาถึงที่พักได้เลยนะครับ หรือจะจอดไว้ข้างล่างแล้วเดินขึ้นมาก็ได้ ถ้าอยากได้บรรยากาศที่พักที่สงบ ที่นี่ครับแนะนำเลย วนอุทยานเขาตาหม่องล่าย ไม่รู้ว่าอ่านผิดหรืออ่านถูกนะครับเพื่อนๆ ที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดประจวบอีกที่นะครับ อยู่ห่างจากถนนคนเดินและอ่าวทั้ง3อ่าวไม่มาก บรรยากาศของที่นี่จะเป็นแบบทะเล แล้วก็มีหน้าผาเป็นภูเขาให้เราได้ดูสวยๆเลยครับ สำหรับสายถ่ายรูปแล้ว ที่นี่ไม่ควรพลาดครับ มีเจ้าหน้าที่ของทางอุทยานดูแลความสะอาดและความปลอดภัยให้เราตลอด สามารถจอดรถได้หลายคัน สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไม่ได้ค้างคืนก็สามารถมาเที่ยวได้ ตรงนี้จะเป็นทางเดินขึ้นที่พักนะครับ จะชันนิดหน่อย เดินไม่กี่ก้าวก็ถึงที่พักแล้ว ไม่ต้องเอารถขึ้นไปก็ได้
ได้หมดเลยกูถามหมดแล้ว
ส่วนเรื่องการตกปลาของที่นี่เพื่อนๆดูรายละเอียดอีกครั้งนะครับ ที่นี่เขาให้ตกปลาตั้งแต่ 8 โมงถึงบ่าย 4 โมงครึ่งนะครับ เพื่อความปลอดภัยของนักตกปลา แล้วก็เป็นเวลาทำงานของเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วยครับ เข้ามาภายในอุทยานก็จะมีร้านกาแฟและร้านค้าสวัสดิการของอุทยาน มีห้องน้ำห้องสุขาไว้บริการนักท่องเที่ยว ผมรู้สึกเสียดายมากเลยที่เมื่อวานมาถึงประจวบค่ำแล้ว ไม่อย่างนั้นเราก็จะได้เห็นบรรยากาศของทะเลที่นี่ด้วย ภายในอุทยานเป็นทั้งป่าทั้งทะเลรู้สึกร่มรื่นมากเลย ทางเดินก็สะดวก นอกจากร้านกาแฟแล้วร้านค้าสวัสดิการแล้ว ที่นี่ก็ยังมีร้านอาหาร สามารถสั่งอาหารทานได้เลย แต่เวลาที่เรามาถ่ายทำเรามากันเช้าเกิน ร้านยังไม่ทันเปิด ที่นี่มีบริเวณกางเต็นท์ไว้รองรับนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ
เขามากางเต็นท์กัน
ส่วนราคาผมไม่ได้หาข้อมูลไว้ ขอโทษเพื่อนๆด้วย สำหรับสายแคมปิ้งแล้ว ผมว่าไม่ควรพลาดนะครับที่นี่ EP นี้เป็น EP ต่อจาก EP เกาะพิทักษ์จังหวัดชุมพรนะครับ
เราตกกันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ตกกันอยู่ฝั่งนู้นน่ะ
กลางวันเหมือนเดิมครับ
น้ำมันลึก
น้ำทะเลลงจัดเลย ไม่สามารถตกได้ แล้วก็เป็นช่วงเดือนที่น้ำทะเลลงสุด ผมก็เลยไม่ได้ถ่ายการตกปลาของที่นี่ให้เพื่อนๆดู ไม่ได้ถ่ายการตกปลา แต่ก็มาถ่ายบริเวณที่น่าตกปลาให้เพื่อนๆดูก็ได้เนาะ ทางเดินที่เราจะไปตกปลาก็จะขรุขระหน่อยนะครับ มีทั้งเปลือกหอยที่มีความแหลมคม สามารถบาดเท้าเพื่อนๆได้
กล้องตั้งกล้อง
เพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรเตรียมรองเท้าที่มีความกระชับและหนาเพื่อความปลอดภัยในการเดินของเพื่อนๆนะครับ
เพราะว่าปกติมันจะมีลึกขนาดนี้
ไม่อย่างนั้นได้แผลกันแน่นอน หินเยอะๆแบบนี้น่าจะมีปลาใหญ่ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาเยือนประจวบคีรีขันธ์อีกครั้ง ครั้งที่3ผมจะถ่ายทำการตกปลาของพวกผมให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ครั้งนี้ไม่ได้ดูตารางน้ำ ขอโทษเพื่อนๆด้วย ไม่ได้เอาปลามาโชว์เลย ครั้งนี้ก็ถือว่าชมบรรยากาศสวยๆกันไปก่อนนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นสถานที่ทางเลือกให้เพื่อนๆ เผื่อไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน สำหรับสายเดินทางท่องเที่ยวแล้วตกปลาไปพร้อมๆกันด้วย อย่างพวกผมแนะนำ ที่นี่เลยครับวนอุทยานเขาตาม่องลาย แล้วพบกันใหม่ ขี้เกียจวันนี้ สบายวันนี้